สวัสดีครับ ก็พบกับผมกรแฟตบอยจากช่องกรแฟตบอย Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยาก cover เพลงนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีแบบง่ายๆให้นะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Google Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Smule นะครับ S M U L E นะครับ Smule นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมานะครับ ในของผมนี่ดาวน์โหลดมาแล้วนะมันขึ้นให้อัปเดตนะครับ ก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปสมัครในแอปนะครับ อาจจะ sign in ด้วย Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสมัครด้วยอีเมลอะไรก็ตามที่เขาบอกมานะครับ เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปนะครับ นี่นะครับแอป Smule นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกเพลงนะครับที่จะร้องโดยใช้หูฟัง Small Talk นะครับ Small Talk ของโทรศัพท์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงตามตามขั้นตอนเลยนะครับ จะอาจจะยกตัวอย่างการร้องเพลงให้ดูนะครับ อย่างสมมุติว่าเพลงนี้นะครับ เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นเราไม่ได้เสียตังค์เนี่ย เราจะร้องเดี่ยวได้อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเสียตังค์มันสามารถจะร้องได้ทุกอย่างเลยนะครับ ครับเมื่อเข้าไปในเพลงนะครับ ก็สามารถเลือกนะครับว่าเราจะอัดแบบมีกล้องนะครับ ก็คือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับ หรือว่าจะไม่มีไม่มีรูปตัวเรามีแต่เสียงนะครับ ก็เลือกได้แล้วเพื่อกดเริ่มนะครับ แล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆนะครับ จนจบนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเอฟเฟกต์ปรับค่าเสียงนะครับ ทุกอย่างให้เรียบร้อย หลังที่เราบันทึกเพลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Smule นะครับ ก็ให้ไปดูที่ประวัตินะครับ มันก็จะมีชื่อเรานะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพลงที่เราบันทึกไว้นะครับ เราจะเอาเพลงไหนนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่เพลงนะครับ กดเข้าไปที่เพลงเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ แชร์นะครับ แชร์ไปที่ YouTube นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเพลง นะครับ แล้วให้กดตรงนี้นะครับ ให้ไม่เป็นสาธารณะนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ เลือก ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยนะครับ ถ้าเป็นคลิปวิดีโอ มันก็จะขึ้นไป เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อาจเดี๋ยวผม อัปโหลดให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งเพลงเลยนะครับ อันนี้ชื่อเพลง หนุ่มลำมูลนะครับ ครับ กดถัดไปนะ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กอัปโหลดนะครับ ตอนนี้ก็คืออัปโหลดขึ้นมาบน YouTube ของเราแล้วนะครับ รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อขึ้นวิดีโอพร้อมดูแล้วนะครับ ให้เราเข้าไป ที่คลิปนะครับ แล้วกดแชร์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ เสร็จแล้วออกนะครับ ออกจาก Smule ไป ไปที่ Google นะครับ Google Chrome ครับ พิมพ์คำว่าแปลง YouTube เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ พอขึ้นมาปุ๊บ ให้เลือกอันแรกนะครับ สังเกตว่าจะมีเขียนว่าเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว กดแช่นะครับ วางที่เราคัดลอกลิงก์มานะครับ เราจะโหลดเป็น เอ็ม พี สาม หรือ เอ็ม พี สี่ ก็คือ เอ็ม พี สาม ก็คือเป็นเพลงธรรมดา นะครับ ถ้า เอ็ม พี สี่ ก็คือเป็นคลิปวิดีโอมาเลยนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดได้ปุ๊บมันก็จะเป็นคลิปมาให้เรามาสามารถจะใช้มาตัดต่อใน KineMaster ได้นะครับ ก็มาปรับแต่งจะใส่ถ้าเป็น เอ็ม พี สาม เราสามารถจะใส่รูปเข้าไป หรือว่าจะใส่ใส่รูปเราเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็ม พี สี่ เราก็จะตัด ตรง สัญลักษณ์ของ Smule ออกนะครับ จะมีโลโก้ Smule ออก แล้วก็ ขยายคลิปแล้วก็ตัดให้โลโก้ Smule ออกไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวหนังสือใน Smule ใน KineMaster ได้นะครับ ครับก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแอป Smule นะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปทำในแอป VSync ให้ดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ